สารที่ สถานีลพบุรี สถานีอยุธยา และสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ สถานีนครสวรรค์ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้อีก ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ที่นี่สถานีนครสวรรค์ขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีนครสวรรค์ ท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีนครสวรรค์โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยนะครับ ขบวนรถที่เข้าจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลนั่งปรับอากาศขบวนที่4เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานี สถานีนครสวรรค์ ท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีนครสวรรค์โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยนะครับ ขบวนรถที่เข้าจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีวังโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีวังโป่งมีความกรุณาบนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงถูกต้องครบถ้วนครับ เรือจอดเทียบชานชาลาที่ 1 บนรถเร็วที่ 167 ออกจากสถานีวังโป่งแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกุยบุรี สถานีประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ผู้โดยสารโปรดทราบที่ สถานีวังโพง ผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงที่สถานีวังโพงจากรถ ตรวจสอบของสัมภาระของท่านที่นำตัวมาลงถูกต้องด้วยนะครับ รถจอดที่สถานีบนรถเร็วที่167ออกจากสถานีวังโพงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกุยบุรี สถานีประจวบคีรีขันธ์ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีวังโพง
สถานีนครสวรรค์ ท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีนครสวรรค์โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่เข้าจอดเทียบชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษมีสถานะสัมภาระขบวนที่ 4เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีศิลาอาสน์ปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถที่นี้แล้วโปรดช่วยจัดหาที่นั่ง ภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีนครสวรรค์ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีลพบุรีสถานีอยุธยา และสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ สถานีนครสวรรค์ในนามของ